คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการบ้านลงทุน ลงทุนให้เป็นแล้วจะเห็นทางรวย วันนี้โน่จะพาทุกคนไปโกอินเตอร์กันครับเพราะโน่เชื่อว่าพอร์ตจะโตเราต้องโกอินเตอร์ก่อนอื่นเลยทำไมเราถึงต้องโกอินเตอร์มีเหตุผลหลักอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับข้อแรกเลยก็คือเพื่อเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มากกว่า อย่างเช่น ถ้าเราเน้นลงทุนในหุ้น ก็มีหลักทรัพย์หรือว่าบริษัทชั้นนำทั่วโลกมากกว่า 10,000 บริษัทให้เราได้เลือกลงทุนนะครับข้อที่ 2 ก็คือเพิ่มทางเลือกการลงทุน เพราะว่าจากที่มีหลากหลายสินทรัพย์ในการลงทุนต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ ETF ทองคำน้ำมัน หรือว่าตัวสินทรัพย์ที่กำลังอยู่ในกระแสล่าสุดก็อย่างเช่นบล็อกเชนนะครับและข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายก็คือ เป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนได้ทั่วโลก จากการลงทุนที่สามารถลงทุนได้หลากหลายภูมิภาค หลากหลายธุรกิจ ภูมิภาคนี้แย่ เราก็โยกไปภูมิภาคที่แย่น้อยกว่า หรือว่าที่ยังดีกว่า ธุรกิจนี้ดี เราก็โยกเข้ามาลงทุนเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ตามข้อมูลสถิติผลตอบแทนในช่วง 10 ปีล่าสุด เก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 54 จนถึงปี 63 หุ้นไทยหรือว่า Set Index ให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยประมาณ 8% ต่อปี ดัชนี S&P 500 ตลาดหุ้นสหรัฐให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 14.5% ต่อปี ดัชนี MSCI China ที่เป็นตัวแทนตลาดหุ้นจีนให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 10% ต่อปี เราเทียบกัน 3 ตลาดหุ้นนะครับ มีหุ้นไทย หุ้นอเมริกา แล้วก็หุ้นจีน ไทย 10 ปีล่าสุดให้ผลเฉลี่ยตอบแทนต่อปีอยู่ประมาณ 8% อเมริกา 14.5% และจีนที่ 10% เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า 10 ปีที่ผ่านมาหุ้นไทยให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยน้อยกว่าหุ้นสหรัฐและก็หุ้นจีน เพราะฉะนั้นเพื่อสร้างโอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนมากขึ้น และเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัว เราจึงควรจัดสรรเงินส่วนหนึ่งออกไปลงทุนในต่างประเทศนั่นเองครับ แล้วถ้าจะโกอินเตอร์เราโกอินเตอร์ประเทศไหนดี หากอิงตามที่โน่ยกตัวอย่างไปตะกี้นะครับคำตอบก็คงหนีไม่พ้นสหรัฐกับจีนที่เป็น 2 ประเทศมหาอำนาจเศรษฐกิจโลก เริ่มกันที่สหรัฐนะครับ สหรัฐเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ตัวเลข GDP 21.43 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ 21 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขของปี 62 แถมตลาดหุ้นสหรัฐก็ทำจุดสูงสุดต่อเนื่องส่วนวิกฤตโควิด -19 ซึ่งมันต่างจากตลาดหุ้นไทยที่แทบจะไม่ไปไหนเลย หุ้นไทยหลังจากที่ทำจุดสูงสุดไว้ราว 1,800 จุดก็ย่อตัวลงมา แล้วก็แทบจะไม่เคยโงหัวขึ้นไปตรงนั้นอีกเลยครับมาที่จีนกันบ้าง จีนเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก และก็ถูกคาดการณ์ว่าจะแซงสหรัฐขึ้นไปเป็นเบอร์ 1 ในอีกไม่นานนี้ครับ เพราะว่าก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิด -19 เศรษฐกิจจีนโตด้วยตัวเลข GDP ถึงปีละ 7-8% GDP ที่โตแรง 7-8% ต่อปีทำให้จีนก้าวมาเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจโลกอย่างที่เราเห็น บวกกับการเร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ โดยเฉพาะการขนส่งทางราง จึงทำให้เศรษฐกิจจีนโตอย่างก้าวกระโดดนั่นเองครับ นอกจากจีนกับอเมริกาแล้ว ยังมีอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจเศรษฐกิจโลกที่น่าสนใจไปลงทุนไม่น้อยเช่นกันอย่างเช่นประเทศในยุโรปหรือว่าเป็นทั้งกลุ่มเลยที่เราเรียกกันว่ากลุ่ม EU ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลี ประเทศอินเดียเป็นต้นนะครับ รวมถึงประเทศที่เศรษฐกิจกำลังโตอย่างก้าวกระโดดอย่างเวียดนาม อันนี้เห็นชัดๆกันนักลงทุน VI ชื่อดังของไทยที่ไปลงทุนเวียดนามอย่างเต็มตัวก็คือดร.นิเวศนั่นเองครับ ทีนี้มาดูวิธีการเลือกกองทุนรวมหุ้นว่าเราจะเลือกลงทุนในกองทุนรวมหุ้นแบบไหนดี ก่อนอื่นเลยไปดูไอเดียของนักลงทุนชั้นนำระดับโลกครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้นำเสนอไอเดียไว้น่าสนใจครับว่าไม่มีนักลงทุนคนไหนที่สามารถเอาชนะตลาดได้ในระยะยาว และสิ่งที่เป็นศัตรูของนักลงทุนมากที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายและก็อารมณ์ อีกทั้งงานวิจัยของแฮร์รี่มาโควิดเขาพบว่าการจัดสรรสินทรัพย์ลงทุนเป็นส่วนสำคัญที่มีผลต่อการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนด้วยสัดส่วนสูงถึง 94% 94% ที่พูดถึงนี้ก็คือการจัดสรรสินทรัพย์ลงทุน แต่การคัดเลือกสินทรัพย์ลงทุน หรือว่าการจับจังหวะตลาดช่วยสร้างผลตอบแทนสูงเป็นครั้งคราวในระยะสั้น แต่ระยะยาวไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานวิจัยของมาโควิดสอดคล้องกับไอเดียที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้พูดไว้นั่นเองครับ จากการอ้างอิงถึง 2 บุคคลที่พูดไปตะกี้ทั้งบัฟเฟตต์แล้วก็ผลงานวิจัยของมาโควิด ดังนั้นกองทุนรวมดัชนีหรือว่า Index Fund มันจึงเป็นคำตอบสำหรับคำถามที่ว่าเราควรจะเลือกลงทุนในกองทุนรวมหุ้นแบบไหนดี เพราะ Index Fund เป็นกองทุนรวมที่ใช้กลยุทธ์บริหารการลงทุนในลักษณะเชิงรับ หรือที่เรียกว่า Passive Management โดยพยายามที่จะให้ผลตอบแทนได้ใกล้เคียง หรือว่าล้อไปกับดัชนีอ้างอิง หรือว่าที่เรียกกันว่า Benchmark และการที่ไม่พยายามเอาชนะตลาดเหมือน Active Fund จึงมีความเสี่ยงโดยรวมต่ำกว่า และก็มีค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการต่ำกว่า Active Fund อีกด้วยครับ ดังนั้นกองทุนรวมดัชนีจึงเหมาะกับมือใหม่ที่เริ่มต้นลงทุนในกองทุนรวมและยังเหมาะกับเป้าหมายการลงทุนระยะยาวโดยเฉพาะการวางแผนเพื่อเกษียณโดยสามารถลงทุนแบบ DCA อย่างสม่ำเสมอเนื่องจาก Index Fund เหมาะกับการลงทุนระยะยาวโดยเฉพาะตั้งแต่10ปีขึ้นไปเพราะว่าเรายิ่งลงทุนนานเท่าไหร่เวลาก็จะยิ่งช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนลงครับ มาตอนท้ายแล้วฮะขั้นตอนในการเลือกกองทุนรวมสำหรับโน่นะครับอันนี้ที่โน่รวบรวมมามันก็จะมีประมาณ5ขั้นตอนหลักๆเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยก็คือเราควรจะเน้นกองทุนที่ได้3ดาวขึ้นไปตามการจัดอันดับของ Morning Star นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือถ้าเน้นเป็น Passive Fund หรือว่าพวก Index Fund ก็จะเหมาะกับการลงทุนระยะยาวส่วนถ้าเน้นเป็น Active Fund ก็จะเหมาะกับการจับจังหวะตลาดในระยะสั้นครับมาขั้นตอนที่3ให้ดูผลตอบแทนในอดีตถึงแม้ว่ามันจะไม่การันตีถึงผลตอบแทนที่เราจะได้ในอนาคตแต่อย่างน้อยมันก็บอกได้ว่าผู้จัดการกองทุนของกองนี้แต่ละกองนั้นน่ะเขาเก่งมากน้อยแค่ไหนขั้นตอนที่4เราไปดูว่ากองนี้จ่ายหรือว่าไม่จ่ายปันผลสำหรับการลงทุนในระยะยาวเราควรเน้นกองทุนที่ไม่จ่ายปันผลเพื่อที่จะได้ให้เงินที่เราลงทุนไปมันได้ทำงานต่อได้อย่างเต็มที่ครับและขั้นที่5เราก็มาดูที่ค่าธรรมเนียมหากองค์ประกอบอื่นๆมาใกล้เคียงกันหมดเลยใน4ขั้นตอนแรกที่พูดมาขั้นตอนที่5เราก็ต้องมาดูค่าธรรมเนียมแน่นอนว่ากองไหนที่ค่าธรรมเนียมถูกกว่าเราก็ต้องเลือกกองนั้นครับแถมอีกนิดนึงเป็นข้อที่6เป็นขั้นที่6แล้วกันให้ดูขั้นต่ำในการซื้อลงทุนปัจจุบันนะมันมีหลายกองเลยที่ขยับขั้นต่ำเหลือแค่1บาทซึ่งมันเหมาะกับมือใหม่เพราะว่าสามารถทำให้ลงทุนได้ง่ายโดยเฉพาะกับคนที่มีทุนน้อยนะครับอ่ะสรุปเลยละกันครับพูดเยอะเจ็บคอบนโลกใบนี้มีโอกาสที่ให้เราลงทุนได้อยู่เสมอมันขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วว่าเราจะแสวงหาโอกาสเหล่านั้นหรือเปล่าโดยเฉพาะในวันที่โลกการลงทุนเปิดกว้างแบบเสรีมากๆมันจึงช่วยเปิดโอกาสให้เราได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นแถมยังเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัวอีกด้วยและถ้าจะโกอินเตอร์ออกไปลงทุนในต่างประเทศเราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆผ่านกองทุนรวมครับวันนี้โน่พูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวตอนหน้ามีเรื่องอะไรมาพูดให้ฟังอีกรอติดตามกันได้เลยครับส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ